เรื่องคดีของช่างตัดผม มีสโลกว่า ตูฆ่าเพราะสัมผัสรูปนางสุวรรณเรขา แม่สื่อเพราะยอมให้มัดตนเองแทน และพาณิชย์ต้องการเอาดวงแก้ว สามคนนี้ต้องรับทุกข์เพราะความผิดของตนเอง ท้าววีระวิกรมราชผ่านสมบัติณกรุงกาญจนบุระ วันหนึ่งกำลังให้ธรรมาธิการี เจ้าพนักงานแผนกตัดสินดูแลทุกสุขของราษฎร นำตัวช่างตัดผม ไปจะประหารชีวิต มีชายพเนจรถือเพศเป็นปริพาชกชื่อกันทรปเกต พร้อมด้วยพ่อค้าอีกผู้หนึ่งเข้ามายึดชายเสื้อธรรมาธิการีไว้ และพูดว่า ท่านไม่ควรประหารชีวิตชายคนนี้ เจ้าพนักงานถามเพราะเหตุไร ปริพาชกตอบ ขอให้ท่านฟัง แล้วเขาก็ร่ายสโลกว่า ตูฆ่าเพราะสัมผัสรูปนางสุวรรณเรขา แม่สื่อเพราะยอมให้มัดตนเองแทน และพาณิชย์ต้องการเอาดวงแก้ว สามคนนี้ต้องรับทุกข์เพราะความผิดของตัวเอง เจ้าพนักงานฟังไม่เข้าใจ ถามว่าเรื่องอะไร ปริพาชกจึงเล่าเรื่องต่อไปนี้ ข้าพเจ้าชื่อกันทรปเกต เป็นโอรสท้าวชีมูตเกต กษัตริย์แห่งสิงหลทวีป ครั้งหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในสวนสำราญ พบพาณิชย์เรือผู้กลับมาจากทะเล เขาเล่าให้ฟังว่า ในวันสิบห้าค่ำ ณกลางทะเลที่อยู่ใกล้ๆ ตรงเชิงซึ่งดูเหมือนเป็นต้นกัลปพฤกษ์ จะเห็นสตรีมีรูปเฉิดโฉมงามราวพระลักษมี ประดับกายด้วยเครื่องถนิมอาภรณ์อันมีค่า นั่งดีดพิณอยู่เหนือบัลลังก์อันแพรวพราวรุ่งรัศมีแห่งเพชรพลอยเครื่องประดับ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงให้พ่อค้าทางทะเลพาไปยังที่นั่น เมื่อไปถึงก็ได้เห็นจริงสมดังที่เขาบอกทุกประการ ให้บังเกิดความเสน่หารักใคร่ในนางงามผู้นั้นนัก เหลือที่จะยั้งสติไว้ได้ จึงกระโดดลงไปในทะเล พอผุดขึ้นรู้สึกว่าตัวมาอยู่ที่เมืองกนก เห็นนางงามคนนั้นในปราสาททอง นอนอยู่เหนือบัลลังก์อันวิจิตร รจนาด้วยมุกดาหาร มีนางวิทยาธรี นงเยาว์แรกรุ่นสง่าโฉม เป็นบริวารแวดล้อมคอยปรนนิบัติ พอเห็นข้าพเจ้าเข้าไป นางใช้หญิงบริวารออกมาเชิญให้ไปหา ข้าพเจ้าถามว่านางงามนั้นคือใคร หญิงบริวารอธิบายว่า นางคือพระนางรัตนมัชรี ธิดาของท้าวกันทระปเกลี จักรพรรดิราชแห่งวิทยาธร นางได้ปฏิญญาไว้ว่า แม้บิดานางไม่อยู่ก็ดี จะยอมแต่งงานกับชายคนแรกที่มาเห็นเมืองกนกนี้ ข้าพเจ้าได้ฟังก็มีความพอใจ และในไม่ช้าก็ได้แต่งงานกับนางงามนั้น ด้วยพิธีคนทันวิวา ครั้นกระทำพิธีสำเร็จแล้ว ข้าพเจ้าสมสู่อยู่กับนางเป็นผาสุกมาโดยเวลาช้านาน และที่ในปราสาทนั้นมีรูปนางวิทยาธรีชื่อสุวรรณเรขา วันหนึ่ง ภริยาข้าพเจ้าได้บอกให้ทราบเป็นความลับว่า ฉันขอเตือนไว้ว่าอย่าแตะต้องถูกรูปนางสุวรรณเรขาเป็นอันขาด ส่วนสิ่งอื่นทั้งสิ้นไม่ห่วงห้าม ข้าพเจ้าก็ไม่แตะต้องรูปนั้นล่วงมาได้หลายเวลา แต่ภายหลังทนความสงสัยไม่ได้ให้อยากจับดูเป็นกำลัง จึงลองเข้าไปจับรูปนางสุวรรณเรขา แต่พอจับเข้า นางนั้นแม้เป็นเพียงรูปก็ยื่นเท้าออกมาถีบข้าพเจ้าโดยเร็ว ข้าพเจ้าเลยกระเด็นมายังเมืองสุรัต ตั้งแต่นั้นมา ข้าพเจ้ามีความเสียใจ ถือเพศเป็นปริพาชก โซเซเที่ยวพเนจรไปในภูมิพิภพ เมื่อมาถึงนครนี้เวลาจวนค่ำ ได้เข้าขอพักอาศัยนอนในบ้านของชายเลี้ยงโค ได้เห็นเรื่องต่อไปนี้ ตอนเย็นชายเลี้ยงโคกลับจากทำงาน มาเห็นภริยานั่งสนทนากับหญิงสื่อ ผู้เป็นภริยาของช่างตัดผม ชายเลี้ยงโคมีความโกรธจึงตีภริยาและมัดไว้กับเสา แล้วก็เข้านอน ตกเที่ยงคืน หญิงสื่อภริยาช่างตัดผมที่เป็นใจชักสื่อภริยาชายเลี้ยงโคให้แก่ชายชู้ ก็กลับมาหาภริยาชายเลี้ยงโค และบอกว่าบัดนี้ชู้รักคิดถึงเจียนใจจะขาด ขอให้รีบไปหา ฉันจะมัดตัวฉันไว้กับเสาแทน จนกว่าหล่อนจะกลับมา หญิงทั้งสองได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ ชายเลี้ยงโคตื่นขึ้นร้องตะโกนถามภริยาว่า ทำไมถึงไม่ไปหาไอ้ชู้เล่า หญิงสื่อไม่ตอบ ชายเลี้ยงโคบันดาลโทสะจึงพูด มึงน่ะมันหยิ่งมากจึงไม่ตอบกู ว่าแล้วชายเลี้ยงโคผู้ใจร้ายที่เข้าใจว่าที่ถูกมัดอยู่นั่นเป็นภริยาตน ฉวยได้มีดออกไปเฉือนจมูกหญิงสื่อนั้นขาด แล้วกลับเข้ามานอนหลับอย่างเดิม ต่อมาไม่นาน ภริยาชายเลี้ยงโคได้สนทนาสมาคมภิรมย์รื่นกับชู้แล้วก็กลับมา กระซิบถามหญิงสื่อโดยเร็วว่า แม่มหาจำเริญมีเรื่องอะไรบ้าง หญิงสื่อตอบ ดูหน้าฉันบ้างสิ ภริยาชายเลี้ยงโครีบแก้มัดภริยาช่างตัดผมออก และให้มัดตนเข้าไว้กับหลักตามเดิม ฝ่ายภริยาช่างตัดผมฉวยได้ชิ้นจมูกที่ขาดก็กลับไปบ้าน รุ่งเช้าตรู่ ช่างตัดผมสั่งให้ภริยาหยิบกล่องมีดโกนมาให้ เพื่อจะออกไปหากินตามบริเวณเมือง นางเมียไม่ส่งให้ทั้งกล่อง แกล้งหยิบมีดโกนให้แต่เล่มเดียว ช่างตัดผมฉุนขึ้นมา ขว้างมีดโกนไปทางภริยา นางเมียแกล้งเอามือขึ้นปิดหน้าทันที ทำกิริยาเป็นเจ็บและร้องขึ้น นี่ทำไมถึงตัดจมูกฉัน ไม่ได้ทำอะไรให้สักนิดเดียว ว่าแล้วก็ไปร้องทุกข์ต่อธรรมาธิการี จะกล่าวถึงภริยาชายเลี้ยงโค เมื่อผัวซักไซ้ไล่เรียงถึงเรื่องที่ทำโทษเมื่อคืนนี้ แสร้งทำพูดว่า เจ้าน่ะ ช่างชั่วชาติจริงๆ ใครหนอจะสามารถทำข้า ซึ่งประพฤติตัวบริสุทธิ์ให้เสียโฉมได้ เทพประจำโลกทั้งแปดย่อมเล็งเห็น แจ้งในความประพฤติของข้า เพราะพระอาทิตย์และพระจันทร์ ลมและไฟ ดินและน้ำ หัวใจและพญายม วันและคืน เช้าและเย็น และพระยาธรรมราชผู้ทรงความยุติธรรม เหล่านี้แหละย่อมทราบความประพฤติของนรชนโดยประจักษ์ เดชะ ถ้าข้าพเจ้าเป็นหญิงบริสุทธิ์ ใจมั่นไม่ทิ้งสามีของตน ไม่รู้จักชายอื่น แม้แต่นึกฝันว่าได้สมาคมกับชายอื่นก็ไม่มีเลย จงอาเพศให้หน้าของข้าพเจ้า อย่าเป็นอันตรายเลยสักนิดเดียว เพียง ชายเลี้ยงโคได้ยินสัตย์อธิษฐาน จึงจุดไฟขึ้นมา พิจารณาดูหน้าภริยา เห็นมีจมูกอยู่จะแจ้ง ก็คุกเข่าลงที่ข้างเท้าเมีย ตะโบมกอดด้วยความรัก ขอขมาโทษ ส่วนนายพาณิชย์ที่ยืนอยู่นี้ เชิญฟังเรื่องราวของเขาด้วย เขาออกจากบ้าน เดินทางมาจากประเทศแถบภูเขาหิมาลัย สิบสอง ปี มาถึงเมืองนี้ ไปขออาศัยนอนบ้านหญิงแพทย์สยา ที่เหนือประตูบ้านมีรูปปีศาจไพตาล แกะด้วยไม้ บนหัวติดดวงแก้วอันมีค่า นายพาณิชย์เห็นของมีราคา ก็เกิดโลภอยากได้ขึ้นมา พอตกเที่ยงคืน จึงลุกขึ้นย่องไปที่ประตู เพื่อจะดูให้ทราบว่าดวงแก้วนั้นมีราคามากเท่าไหร่ เอามือเอื้อมไปที่ดวงแก้วและคร่ามาโดยแรง ทันใดนั้นก็ถูกมือไพตาล ซึ่งมีสายกลอยู่ภายในฉวยเอาตัวบีบไว้แน่น จนทนไม่ไหวต้องร้องส่งเสียงขอความช่วยเหลือ หญิงแพทย์สยาเจ้าของบ้าน ตื่นขึ้นมาเห็นไพตาลจับนายพาณิชย์ไว้ จึงพูดกับนายพาณิชย์ว่า อ๋อ นี่เช่นนั้นคงมาจากประเทศทางหิมาลัย เพราะฉะนั้นจงมอบเครื่องเพชรพลอยของเจ้ามาให้หมด ถ้าเจ้าไม่มอบ ปีศาจก็จะไม่ปล่อยเจ้าให้หลุดไปได้ เหตุฉะนี้นายพาณิชย์จึงจำใจต้องมอบสิ่งของที่ตนมีมาทั้งหมดให้ไป จึงพ้นอำนาจปีศาจมาได้ บัดนี้นายพาณิชย์เสียทรัพย์สมบัติจนหมดตัว จึงมาเข้าเป็นพวกเดียวกันกับข้าพเจ้า เมื่อฟังปากคำตลอดแล้ว เจ้าพนักงานจึงทำโทษผู้กระทำผิดตามโทสานุโทษทุกคน คือ โกนผมภริยาช่างตัดผม เนรเทศภริยาชายเลี้ยงโค ปรับหญิงแพทย์สยา และนายพาณิชย์นั้นก็ได้ทรัพย์ของตนกลับคืน ดังนี้จึงมีสโลกว่า ตูฆ่าเพราะสัมผัสรูปนางสุวรรณเรขา แม่สื่อเพราะยอมให้มัดตนเองแทน และพาณิชย์ต้องการเอาดวงแก้ว สามคนนี้ต้องรับทุกข์เพราะความผิดของตนเอง